สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง Reaction ระหว่างแมตช์อาร์เซน่อลกับสเปอร์ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวรอชมครับ วันนี้ผมใส่เสื้อตัวเก่งด้วยนะครับ ปีนี้ได้แชมป์ปี สองพันสิบสี่ นะ รอดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับ ผู้รักษาประตูแรมเซลครับ back four สี่คนเป็นโทมิยาสึครับ เบนไวท์ กาเบรียลมากันเยส แล้วก็เทียนี่ครับ กลางสองคนเป็นซูบาซาเตแล้วก็เนชาก้าครับ วันนี้น่าจะมา สี่สองสามหนึ่ง แน่เลยนะครับ แล้วก็ตัวทำเกมรุกสามคนเป็นโอเดกายืนกลางรุก ขวาเป็นบูโยซาก้าครับ ซ้ายเป็นสมิธโลตามที่ผมต้องการเลย เดี๋ยวรอดู หน้าเป้าเป็นโอบาเมยัง เฮ้ย เอาอะไร นี่ รอลุ้นครับ เอาแล้วไง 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 โอ้โห สวย สวย หาช่องดิ โอบา ดู เอาแล้ว ตัวคู่ไม่แทงอ่ะ เอาซาก้าทางขวา ซาก้า เรียบ สมิธโลครับผม โอ้ยเหี้ยนะ โอ้โหเขาทำสุดยอดมากว่ะลูกเนี้ย โอ้โหเนี่ย สวยมากครับลูกนี้สมิธโล วู้ มอน บอกแล้วจะกินไก่ย่างวันนี้ไปกินข้าวขาหมูแทน ดูบริการมาทางขวาไม่ยอมแทงโอบาตอนแรกโคตรเสียดายแต่ให้ซาก้าแทนเดี๋ยวดูซาก้าหลอกลีกิลอนครับ สับทีนึงแล้วปาดมาโอ้โหง่ายๆอ่ะเนี่ยแค่นี้ เฮ้ย โอ้ซาก้าตัวรอดสวย เอาแล้วไงโอ้โห เอาแล้วไง โอบา โอ้โห เด็ก ถ้าดีใจคนตีนเลย ตัดใจว่ะ ไก่ย่างบอกแล้ววันนี้ โอ้เกือบออกบอลพลาดนะแรมสเดลลูกนี้เกือบไปแล้ว สุดยอดว่ะ เนี่ยชุดนี้พอพอไม่มีเปเป้มามันไหลลื่นแรมเดลก็เกือบพลาด แต่ตัวชาก้าตัวรอดได้ดีมากเลยลูกนี้ต้องดูดิโคเรียนดีมากนี่แหละ แล้วดู โอ้โห วู้ มัน เอาแล้วไง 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 สายสุดโอ้โห โอ้โหทำหลงไอ้สัตว์เอ้ย วู้ โอ้โห บอกแล้วเสื้อตัวนี้แม่งนำโชค <laughs> ขยี้มันดีวะลูก โหดันเนอร์เอ็กกับดันเนอร์เอ็กกับอองลีมาด้วยนะ <laughs> เออ โหดูมิโลทางขวามาซาก้า ซาก้าที่หาไดไดเออร์ครับแล้วดูโหมาช่วยทันดีนะเคนแต่ว่าเสร็จเข้าทางซาก้ากดด้วยขวาไปสองสองเรียบร้อย ดูจะจ่ายโอบายแล้วเสียบเสียบสวนแล้วนะแต่ว่าเข้าทางซาก้าก็เหลืออะไร สุดยอด โหแฟนสเปอร์กลับบ้าน โอ้เซ็งเลยอ่ะ เสียใจด้วย มาต่อที่ครึ่งหลังครับ เริ่มเกมแล้ว สองลูกเว้ยห้าศูนย์เลยวะ เอาแล้วไง เอาแล้วไงพูดดังขาดคำ เอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วมาอีกแล้วโทมิยาสึซาก้า โทมิทางขวา โอ้โหเอาแล้ว โทมิยาสึเล่นมั่นใจมากเลย โอบา สุดโทษเปล่า วีอาร์หน่อยจาน ดูครับผมชอบเมื่อกี้มากเลยแรมเดลแบบให้กำลังใจแบบสุดๆโอ้โหแล้วดูเซฟปัดด้วยขวาครับ แล้วโทมิยาสึเคลียร์ไปได้แล้วก็มาดีใจกับแรมเดลแบบโอ้โหขนลุกเลยอะช็อตเมื่อกี้แบบ เนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นนะคือแบบแรมเดลตอบโจทย์ผมมากเลย เนี่ยพอเรา press เยอะๆอะ press เยอะๆ เขาเล่นยากโอ้โหสบาย เนี่ยพอเรา press เยอะๆแบบเนี้ยโอ้โหสเปอร์เล่นยาก แล้วก็ เอาแล้วไง เนี่ยโอ้โหเกือบแล้วเนี่ยเกิดจากการ press อีกแล้วอะ เนี่ยพอเรา press เร็วเขาตั้งเกมไม่ได้ครับ ขอ clean sheet หน่อยเว้ย วันนี้คงไม่แพ้แหละ โอ้โหดูครับ นี่ครับใครไม่รู้ออกมาทางซ้ายแล้วเปิดเข้ามาให้ซอนโอ้โหแล้วเดียวเหมือนจะปัดได้นะ ซอนแปรระยะจุดโทษเลยแล้วโอ้โหปัดได้ด้วยแต่ปัดไม่ออก ถ้าเก็บ clean sheet ได้รู้เรื่อง เจ็ดสิบแปดครับซอนยิงทำได้ โอ้ย ปาเตไปแซะมูล่าไง มูล่าล้มไปทับเข่าชาก้าดุ้งเลยลูกนี้ ต้องรอดูว่าเจ็บหนักหรือเปล่า จะดูจากภาพเอ็นไขว้หน้าก็เสียวๆอยู่แต่เดินได้ล้มหนักได้ก็ ไม่น่ามีอะไร อย่าหยองเลยขอคืนสักดอกเต็มๆห้ามหยอง อุ้ย โหปัดได้สวย เชี่ยแรงเดียว โอ้ย มูล่ายิงได้ซ้ายนะว่าออกแล้วแม่งบอลฮุก ดูครับดูว่ามูล่าบังอยู่แล้วยิงประมาณยี่สิบห้าหลาได้ บอลจะฮุกอยู่แล้วแรมเดลปัดชนคานน่ะ จบเกมจนได้ สามหนึ่ง อาร์เซน่อลชนะ สามหนึ่งครับผม จากประตูของ บิสโรนะครับ โอบาเมยองแล้วก็ บาเบโยซาก้าเรียบร้อยครับขึ้นกระโดดไปอยู่อันดับเท่าไหร่วะจำไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูแต่มีเก้าแต้มแล้ว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมทำ รีแอคชั่นแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกมาด้วยแล้วกันดูเป็นสนุกสนุกแบบนี้แล้วกันนะผมก็ฝากพวกเราด้วย Trap Football ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เจอกันใหม่กันได้มีความสุขมากผมสวัสดีครับ